เคยสงสัยไหมว่า อะไรคือสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าเรื่องผี บางทีอาจจะเป็นความจริงที่อธิบายไม่ได้ เรื่องราวของครอบครัวซอดเดอร์ก็เป็นแบบนั้นแหละครับ ย้อนกลับไปในคืนวันคริสต์มาสอีฟปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า บ้านของตระกูลซอดเดอร์ในเวสต์เวอร์จิเนียเกิดเพลิงไหม้ จอชและเจนนี่ซอดเดอร์ พ่อแม่ของพวกเขารอดชีวิตมาได้พร้อมกับลูกๆ สี่ คน แต่ลูกๆอีก ห้า คนหายตัวไปในกองเพลิงอย่างปริศนา ไม่มีใครพบศพของพวกเขาเลย สิ่งที่น่าขนลุกก็คือ ตำรวจสรุปว่าเด็กๆเสียชีวิตในกองเพลิง แต่พ่อแม่ไม่เชื่อ เพราะพวกเขาคิดว่ามีบางอย่างไม่ชอบมาพากล หนึ่งในข้อสงสัยคือ รถดับเพลิงมาช้ามาก และเมื่อมาถึงก็ใช้การไม่ได้อย่างน่าประหลาดใจ อีกทั้งพยานบางคนบอกว่าเห็นเด็กๆ รอดชีวิตจากไฟไหม้ หลายปีผ่านไป ครอบครัวซอดเดอร์ได้รับจดหมายแปลก ๆ ที่มีภาพถ่ายของชายคนหนึ่ง ซึ่งพวกเขามั่นใจว่าเป็นลูกชายคนหนึ่งที่หายไปของพวกเขา ภาพถ่ายนั้นน่าสยดสยอง เพราะดูเหมือนถูกถ่ายในสถานที่ที่น่าสะพรึงกลัว ทำให้ครอบครัวเชื่อว่าลูกชายของพวกเขายังมีชีวิตอยู่ แต่ถูกใครบางคนกักขังไว้ เรื่องราวของตระกูลซอดเดอร์สอนอะไรเราหลายอย่าง หนึ่งคือ อย่าสิ้นหวัง และจงตั้งคำถามกับสิ่งที่ดูเหมือนเป็นความจริงเสมอ แม้ว่าเรื่องนี้จะไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจน แต่ก็เป็นเครื่องเตือนใจว่า บางครั้งความจริงก็ซับซ้อนและน่ากลัวกว่าที่เราคิด ลองนึกภาพว่าถ้าคุณตกอยู่ในสถานการณ์แบบนั้น คุณจะทำอย่างไร คุณจะยอมแพ้หรือจะสู้เพื่อหาความจริงต่อไป เรื่องราวนี้อาจจะทำให้คุณระมัดระวังตัวมากขึ้น และไม่ด่วนสรุปอะไรง่าย ๆ เพราะบางครั้งเบื้องหลังเรื่องราวที่ดูเรียบง่าย อาจซ่อนความจริงที่น่าสะพรึงกลัวเอาไว้ได้นะครับ